สวัสดีครับ อยู่กับบุญรอด ดั้มTeam เช่นเคยฮะ วันนี้เราพามาดูเจ้า pc130 ทำการล้มต้นไม้ฮะ ต้นไม้ล้มก็สองต้นครับ ต้นนี้ต้นหนึ่งแล้วก็ ต้นด้านข้างของแม็คโครต้นหนึ่งครับ มาดูซิว่ามันจะยากไหม จะง่ายไหม โอ้ ตรงนี้มีสายไฟด้วยเสาไฟฟ้าด้วย เนี่ย มาล้มมาฝั่งนี้ไม่ได้นะ ต้องไปฝั่งนู้นฮะ ต้องดันไปฝั่งนู้นฝั่งเดียวครับ ล้มฝั่งนี้สายไฟฮะ อ่ะ หลังจาก ขุดดินรอบต้นไม้แล้วครับ เสียเตอร์จะเอายังไง จะล้มไปทางไหน ฮะ จะล้มไปทางไหน ทางนี้ไม่ได้นะ อ๋อ ต้องมาขุดตรงนี้อีกหน่อยครับ ลำต้นยาวๆอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่มีปัญหาหรอกครับ อาจจะง่ายหน่อย ไม่เหมือนต้นตาลกับกอไผ่ครับ ไอ้นั่นละยาก กว่าจะออกได้ เนี่ย ทำการล้วงซ้ายล้วงขวาก่อนครับ โอ้ รากมันลึกขนาดนั้นเชียวเลย จะลงไปทางไหนจะต้องเอาฝั่งนั้นลึกกว่านะครับ ถ้าเราจะลงไปทางไหนก็แล้วแต่เราจะต้องเอาด้านนั้นให้ลึกกว่าครับ เพราะว่าต้นไม้จะลงไปทางนั้นครับ อ่ะ ขยับเข้าที่เข้าทางแล้ว เดี๋ยวทำการครับดันครับ อ่ะ ตั้งค่าดีครับ ตั้งลำนะฮะ มาแล้วฮะ ไม่ยากแล้วเนาะ แต่ระวังสายไฟไว้ให้ดีนะฮะ เอาละครับ ดันแล้ว นี่ฮะ ยาง มันติดกิ่งสายไฟครับ หน่อยหนึ่ง นี่ต้องเฉียงไปทางนู้นหน่อยนะ นี่ฮะ ต้องบิดตัวมาทางนี้ครับ มันกิ่งมันโดนสายไฟหน่อยครับนี่ อ่ะ ลงเลยคันนี้ ล้มเลยฮะ นี่ฮะ คาไว้ตรงนี้อีกคากิ่งต้นไม้นี้ไว้อีก นี่ฮะ ล้มเสร็จแล้วมันไปพาดกับอีกต้นหนึ่งฮะเดี๋ยวต้องทำการยกก่อน ยกออกก่อนครับ นี่เกาะมาทางนู้นครับ เกาะไปฝั่งนู้น อ้าว ล้มแล้วฮะ นี่ ทีนี้ก็ยกไปฮะ ยกไหวไหม ไม่น่าจะมีปัญหาหนาต้นขนาดนี้ นี่ เอาไปทางนู้นแหละ เสร็จไปแล้วครับต้นหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูอีกต้นหนึ่งครับ ว่าจะยากไหม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งครับสรุปแล้วต้นนั้นไม่เอาครับต้นนี้ไม่ได้เอาออกครับ ต้นด้านหลังครับ เอาต้นนี้ต้นเดียวครับอีกต้นหนึ่งครับเป็นสองต้นครับ ต้นนี้ก็ปกคลุมไปด้วยกิ่งไม้ ต้องทำการเอาพวกกิ่งไม้อยู่ข้างๆออกก่อนครับเพราะว่าจะต้อง ขุดด้านข้างของต้นไม้ ต้นนี้ก็จะห่างเสาไฟฟ้ามาหน่อยฮะ ห่างกว่าต้นที่แล้วหน่อยฮะ อ้าวเสียเตอร์จะไปตรงไหนอ่ะ มันมีลวดน้ำดิ นี่ฮะ ล้มต้นไม้ก็ต้องอย่างนี้แหละ ต้องขุดให้รอบต้นไม้ก่อนครับถ้าเป็นต้นเล็กๆก็ดันเอาเลยฮะ อ้าว มามังมุมกล้องอีก อ้าว จะดันเลยเหรอ จะเอาแค่นี้นะ โอ้โห เสียเตอร์จะเอาเลยครับจะดันเลยฮะ เซาะหน่อยๆเดียวจะดันแล้ว อีกสักหน่อยไหม นี่ฮะจะล้มไหม ล้มครับล้มครับ เอ๊ะจะไปคาต้นนั้นเปล่า อ๋อจะสวิงมาให้มาทางนี้ครับ โอ้ ล้มครับโอ้ยต้นนี้ล้มง่ายจัง เป็นอันว่าล้มเสร็จเรียบร้อยไปแล้วครับ2ต้น นี่นะฮะมาทำการล้มต้นไม้ครับ ไม่ยากอย่างที่คิดครับ ถ้าเป็นต้นตาลนะยากแน่ เดี๋ยวเป็นอันว่าคลิปนี้บุญรอดดั้มTeamขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับได้เห็นการล้มต้นไม้ของเจ้า pc130 ไปแล้ว ฝากติดตามด้วยนะครับบุญรอดดั้มTeamครับสวัสดีครับ